โรงเรียนบ้านสากอ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขตสอง ก่อตั้งเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ตั้งอยู่หมู่ที่สี่ ตำบลสากอ อำเภอสุไหงปาดี จังหวัดนราธิวาส มีเนื้อที่ทั้งหมด หกไร่หนึ่งงานโรงเรียนบ้านสากอส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความรู้ควบคู่คุณธรรม ดังปรัชญาของโรงเรียน มีความรู้มีความศรัทธาเน้นการปฏิบัติ สีประจำโรงเรียน สีน้ำเงินขาว และมีคำขวัญประจำโรงเรียนที่ว่า รู้หน้าที่มีวินัยใฝ่ศึกษาพัฒนาคุณธรรมปัจจุบันมีผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นางสาวดวงใจแดงน้อย รองผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นางรอฮานีเบอราเฮงโรงเรียนบ้านสากอ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา มีบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด สี่สิบ คน ประกอบด้วย ผู้บริหาร สอง คน ข้าราชการครู ยี่สิบสอง คน พนักงานราชการ หก คน วิทยากรสอนศาสนาอิสลาม หก คน อัตราจ้าง สี่ คน มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด สี่ร้อยเก้าสิบสี่ คนโรงเรียนบ้านสากอเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นก่อนประถมศึกษาจนถึงชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ตามหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนบ้านสากอสถานศึกษานำร่องพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาจังหวัดนราธิวาส พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โรงเรียนบ้านสากอ สนับสนุนส่งเสริมความรู้ในด้านต่างๆ ตามความสนใจและความถนัดของผู้เรียน เช่น กีฬา ดนตรี การแข่งขันทักษะทางวิชาการ จนสามารถสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียน ทั้งในระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับจังหวัด และระดับประเทศ โรงเรียนบ้านสากอเป็นโรงเรียนนำร่องพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาจังหวัดนราธิวาสรุ่นที่หนึ่ง มี School Concept ของโรงเรียนดังนี้ พัฒนาวิชาการสู่ทักษะอาชีพ และยกระดับคุณภาพชีวิตจากภายในด้วยการมีส่วนร่วมจากชุมชน บนพื้นฐานวิถีชีวิตตามแนววิถีอิสลาม มีการจัดกิจกรรมเสริมทักษะระดับก่อนประถมศึกษา ให้นักเรียนมีพัฒนาการสี่ด้านของเด็กปฐมวัย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่สาม เน้นให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงปีที่หก จัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่สาม เน้นทักษะอาชีพ และหารายได้ระหว่างเรียน เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้พร้อมด้วยทักษะชีวิต การคิด ส่งเสริมความสามารถที่หลากหลาย ด้วยคุณธรรม จริยธรรมที่ดีงาม พร้อมเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมต่อไป